สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูผลไม้บ้านๆนะ มันคือมะไฟ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นที่มันลูกแดงๆอย่างนี้นะ ผมเคยเห็นแต่ลูกมันออกสีเหลืองๆ โอ้โห ดกมาก ดูดิ มันจะออกมาตามลำต้นเลยนะ ออกมาตามลำต้นเลย แล้วก็มาเป็นช่อ เป็นช่อ จนถึงข้างล่าง ที่โคนก็มี นี่ เป็นพวง สีแดงสดมาก นี่น่าจะใกล้จะสุกแล้วเนี่ย นะครับ แบบสีสดมาก นี่ลูกโตๆเนี่ยน่าจะ ลอง นี่ลองกินลูกนึงนะ นี่ลอง ดูบนต้นดูดิ โอ้โห ดกมาก ดกจริง เดี๋ยวจะลองกิน ลองกินให้ดูนะ